ครับผม สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับผมโชคดีนะครับผมจากช่องโชคดีสตูดิโอนะครับวันนี้เราจะเจอกันใน อี พี ที่สองนะครับสำหรับคีย์ลัดของ ยูทูป อี พี ที่สองนะครับสำหรับคีย์ลัดวันนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการใช้คีย์ลัดเบื้องต้นนะครับใน อี พี ที่สองนะครับผมหลังจากคลิปที่หนึ่งนะครับเราก็ได้เรียนรู้วิธีการใช้คีย์ลัดไปแล้วนะครับจะมีอยู่ห้าขั้นตอนนะครับผมเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับผมสำหรับคีย์ลัดเบื้องต้นนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับเดี๋ยวเราจะมารู้วิธีการใช้แป้นพิมพ์สำหรับการเล่น ยูทูป นะครับผมทีนี้วิธีการเล่น ยูทูป นี่สมมติว่าเราเล่นวิดีโออยู่ดีเราเราจะให้มันหยุดไปนะครับแต่ว่าเราไม่ต้องการใช้เมาส์เราต้องการใช้เป็นคีย์ลัดของแป้นพิมพ์นี่เราจะมีวิธีการทำยังไงนะครับผมโอเคนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมนะครับผมฝากนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมที่สำคัญครับอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe นะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยนะครับผมอ่าโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ ทีนี้นะครับผมวิธีการใช้แป้นพิมพ์สำหรับการเล่นวิดีโอบน ยูทูป นะครับผม step แรกเลยนะครับเราจะขออนุญาตเปิดวิดีโอขึ้นมาก่อนนะครับผมสักครู่นะครับผม เปิดเว็บไซต์ ยูทูป ขึ้นมานะครับผมเราก็เลือกวิดีโอที่เราต้องการ ผมขอเป็นเพลงแล้วกันนะครับทีนี้เป็นการ cover ของผม อ่าเขาบอกว่าการใช้คีย์ลัดสำหรับการเล่นวิดีโอบน ยูทูป นะครับผมเขาบอกว่าการใช้แป้นพิมพ์สำหรับการเล่นวิดีโอบน ยูทูป นะครับผมอันดับแรกเลยนะครับผมปุ่มที่เราจะเรียนรู้ปุ่มแรกนะครับเป็นกดปุ่มตัว K K ปุ๊บนี่นะครับเรากดปุ่มตัว K ไปปุ๊บเนี่ยมันจะหยุดนะครับผมเป็นการ stop ไว้นั่นเองนะครับปุ่มที่หนึ่งนะครับคือ อ่าปุ่มที่หนึ่งนะครับเป็นกดปุ่มตัว K นะครับหยุดวิดีโอนี่อันนี้คือปุ่มตัว K นะครับทีนี้ตัวที่สองนะครับผมเราจะรู้นะครับผมคือกดปุ่มตัว J นะครับผม J นะครับนี่ J นี่คือเป็นการกรอนะครับหรือว่าการรีนะครับเป็นการเลื่อนวิดีโอกลับหลังประมาณสิบวินาทีนะครับผม ตัว J นี่คือเป็นการกรอนะครับผมการกรอกอกลับประมาณสิบวินะครับผมอ่าโอเคนะครับนะเป็นทำให้ดูนะครับผมกดปุ่มตัว J เดี๋ยวมันจะกอกลับสิบวิเห็นไหมครับผมมันจะกอกลับสิบวิแบบนี้ตัว J นะครับผม ทีนี้นะครับผมต่อไป กดปุ่มตัว L นะครับผมกดปุ่มตัว L นี่มันจะ มันจะกอไปข้างหน้าหรือว่าเป็นการเลื่อนไปข้างหน้าประมาณสิบวินะครับ ปุ่มที่สามที่เราต้องรู้นะครับใน อี พี ที่สองวันนี้นะครับกดปุ่มตัว L นี่มันจะเลื่อนไปข้างหน้านี่ นี่ประมาณสิบวินะครับผมอันนี้มันกอไปข้างหน้าใช่ไหมครับ ตัว J ตัว J คือกอกลับหลังนะครับตัว L คือกอไปข้างหน้าเห็นไหมครับเราจะเห็น สิบวิข้างหน้านี่นะครับอันนี้เป็นการ กดปุ่มตัว L นะครับก็ไปข้างหน้าทีนี้นะครับ อ่าทีนี้นะครับปุ่มต่อไปที่เราที่เราต้องรู้นะครับผมคือเมื่อกี้เรารู้ตัว K ตัว J แล้วก็ตัว L ไปแล้วใช่ไหมครับปุ่มตัวอ่า Shift บวก P นะครับผมกดปุ่ม Shift บวก P นะครับผม Shift คืออะไรนะครับผมคือปุ่มปุ่ม Shift คืออาจจะเป็นปุ่มลูกศรที่มันชี้ขึ้นในคีย์บอร์ดผมจะขึ้นรูปให้อีกรอบหนึ่งนะครับกดปุ่มตัว Shift บวก P Shift บวก P เนี่ยเป็นวิดีโอก่อนหน้านี้นะผมจะเป็นวิดีโอที่เราที่เราดูดูผ่านมาเมื่อกี้นะครับลองดูนะ กดปุ่มตัวอ่า Shift บวก P มันจะเด้ง ย้อนกลับนะผมอ่าเอาใหม่นะครับ กดปุ่มตัว Shift บวก N ไปข้างหน้านะครับผมกดปุ่มตัว Shift บวก P คือย้อนกลับนี่มันจะย้อนกลับใช่ไหมครับนี่ Shift บวก P นี่คือย้อนกลับ ถ้าเป็น Shift บวก N นะครับ Shift บวก N นี่มันจะไปข้างหน้านะครับผม ทีนี้นะครับผม คีย์ลัดตัวต่อไปนะครับที่เราต้องรู้นะครับสำหรับคีย์ลัดตัวต่อไปที่เราต้องรู้นะครับใน อี พี ที่สองนะครับผม การลดอัตราการเล่นนะครับผม จะมีการลดอัตราการเล่นนะครับผมแล้วก็การเพิ่มอัตราการเล่นนะครับผมแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งคือ กดหมายเลขเจ็ดนะครับผมเป็นการ เพิ่มเพิ่มไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าการกอไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ปุ่มต่อไปที่เราต้องรู้นะครับเป็นการ ลดอัตราการเล่นหรือว่าการเพิ่มอัตราการเล่นนะครับถ้าเราต้องการอยากเพิ่มอัตราการเล่นคือเป็นการพูดง่ายๆคือการใส่คูณคูณเข้าไปนะครับผม การใส่คูณเข้าไปในวิดีโอนะครับผม สมมติว่าตอนนี้ความเร็วของวิดีโอเนี่ยตอนนี้นะครับมันเป็นปกติใช่ไหมครับ นี่นะครับเราสังเกตนะครับ การ ใช้คีย์ลัดของการเพิ่มอัตราการเล่นนี่เป็นการใส่คูณเข้าไปนะผมนี่นะครับเพิ่มอัตราการเล่นเข้าไปคือเป็นการคูณคูณหนึ่งคูณสองคูณสามประมาณนี้นะครับ แต่ว่าแต่ว่าถ้าเป็นการลดอัตราการเล่นล่ะครับลดอัตราการเล่นก็จะเป็น อ่าใส่เป็นลดไปประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ประมาณนี้นะครับผมอันนี้เป็นการเพิ่มอัตราการเล่นแล้วก็ลดลดอัตราการเล่นนะครับถ้าเราต้องการอยากเพิ่มอัตราการเล่นล่ะครับเพิ่มอัตราการเล่นคือกดปุ่มชิปแล้วก็ อ่าบวกจุดนะครับผมในคีย์บอร์ดนะครับ กดปุ่มชิปในคีย์บอร์ดอ่าบวกจุดนะครับกดปุ่มชิปบวกจุดในคีย์บอร์ดนี่นะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่ครับเห็นคูณไหมครับเมื่อกี้นะครับไม่เห็นใช่ไหมครับผมจะทำให้เป็นหน้าจอใหญ่นะ หน้าจอใหญ่คืออะไรนะครับกดปุ่มตัว F นะครับมันจะเป็นหน้าจอใหญ่ถ้าเราเพิ่มอัตราการเล่นใช่ไหมครับกดปุ่มตัว อ่ากดปุ่มชิป ชิปอ่าบวกกับเครื่องหมายบวกนะครับ อ่าชิปบวกจุดนะครับผม ชิปบวกจุดนี่ครับชิปบวกจุดนี่เป็นการเพิ่มอัตราการเล่นคือการใส่คูณเข้าไปนะครับนี่ สังเกตปากของผมมันจะพูดเร็วนะครับปากของผมจะพูดเร็วปุ๊บปุ๊บปุ๊บอันนี้เป็นการใส่คูณเข้าไปนะครับผมอันนี้เป็นชิปบวกจุดนะครับภาพวิดีโอมันเป็นการว่าเพิ่มอัตราความเร็วนะครับต่อไปนะครับชิปบวกคอมมานะครับผมในคีย์บอร์ดนะ ถ้าเป็น Shift บวกคอมมาเนี่ยมันจะลดใช่ไหมครับเราเห็นเราเห็นเครื่องหมายคูณไหมครับนี่ครับมันคูณมันจะคูณลงคูณหนึ่งแล้วก็คูณ ศูนย์จุดห้า เนี่ยมันจะเป็นการใส่ slow นะครับโซ slow นะครับ อ่าโอเคนะครับอ่าเป็นการลดนะครับผมถ้าเป็นอ่าถ้าเป็น Shift Shift บวกคอมมาเนี่ยเป็นการลดอัตราการเล่นนะครับผมอันนี้เป็น Shift บวกคอมมาแต่ถ้าเป็น Shift บวกจุดนะครับ Shift บวกจุดนี่มันจะเป็นการเพิ่มอัตราการเล่นนะครับ Shift บวกจุดเป็นการเพิ่มอัตราการเล่น โอเคนะผมกด อี เอส ซี ออกก่อนนะครับถ้าเราต้องการอยากเพิ่มไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เราจะทำยังไงนะผมเราก็กดเลขเจ็ดนะผมกดเลขเจ็ดปุ๊บนี่มันจะเด้งไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมอ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับทำเป็นหน้าจอใหญ่ก่อนกดปุ่มตัว F นะครับเป็นเป็นหน้าจอใหญ่ก่อนนะครับ นี่นะครับผมอ่าสักครู่นะ ผมขออนุญาตอ่ากอกลับไปนะครับกอกลับไปก็ อะไรครับกอกลับไป อ่ากอกลับไปคืออะไรครับ กอกลับไปกอกลับเป็นสิบวิคือกดปุ่มตัว ตัว J นะผมกอกลับไปนะครับ ขออนุญาตกอกอกลับก่อนนะครับ กดปุ่มตัว J รัวๆก่อนนะครับ กอกลับไปนะครับผมกดปุ่มตัว J อ่าทีนี้ ถ้าเราต้องการอยากให้มันเพิ่มไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ทำยังไงครับก็กดปุ่มเลขเจ็ดนะครับ กดเลขเจ็ดปุ๊บนี่เห็นไหมครับ กดเลขเจ็ดปุ๊บมันจะเด้งไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมอ่าเดี๋ยวทำให้ดูใหม่นะครับขออนุญาตกอกอกลับปุ๊บนะครับ กดเลขเจ็ดปุ๊บอ่ากดเลขเจ็ดปุ๊บนี่นะครับเห็นไหมครับ กดเลขเจ็ดปุ๊บมันจะเด้งไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ อ่าขอจบวิธีการ สอนการใช้คีย์ลัดใน อี พี ที่สองนะครับเป็นการใช้คีย์ลัดของการเล่นวิดีโอบน ยูทูป นะครับผม อ่าก็มีการทวนนะครับผม ทวนเล็กน้อย ทีนี้เราจะมาทวนดูนะครับผมที่เราเรียนเราได้อะไรบ้างนะครับผมขออนุญาตทวนนะครับผมตั้งแต่ตัวแรกเลยนะครับคือตัว K ใช่ไหมครับอ่าตัวที่หนึ่งเลยคือตัว K นะครับนี่หนึ่งเลยคือตัว K K เนี่ยเป็นการหยุดเล่นวิดีโอนะครับเป็นการหยุดเล่นวิดีโอครับแล้วก็ตัว J ตัว J เนี่ยเป็นการกอกอกลับไปนะครับกอกลับสิบวินะครับผมแล้วก็ตัว L ตัว L เนี่ยเป็นการทำให้วิดีโอมันเล่นไปข้างหน้าเนี่ยเป็นการกอไปข้างหน้านี่ประมาณสิบวินะครับผมทีนี้นะครับผม แต่ถ้าเป็น Shift บวก N ล่ะครับ Shift บวก N นี่มันจะเป็นวิดีโอถัดไปนะครับผมอ่ะเมื่อกี้มันมันไม่มีวิดีโอ กอก่อนหน้านี้เพราะว่ามันตัวนึงมันมันอยู่หมายเลขหนึ่งเลยนะเพราะว่ามันเป็นวิดีโอหมายเลขหนึ่ง อ่า Shift บวก N นะครับนี่ Shift บวก N นี่จะเป็นการดูวิดีโอถัดไปนะครับผมแต่แต่ถ้าเป็น Shift บวก P Shift บวก P จะเป็นดูวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับผมมันจะเด้งกลับเห็นไหมครับอ่าอันนี้แล้วก็ตัวต่อไปนะครับผมใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วครับอันเป็นการทวนนะครับ เมื่อกี้ถึงไหนละเป็นการ Shift Shift บวก N Shift บวก P ใช่ไหมครับ ถึงขั้นตอนที่ห้าเลยใช่ไหมครับ Shift บวก N Shift บวก P อ่าต่อไปจะเป็นการ ลดอัตราการเล่นเพิ่มอัตราการเล่นแล้วก็กอไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่าเป็นการเพิ่มอัตราการเล่นก่อนนะครับเพิ่มอัตราการเล่นก็จะเป็น shift บวกจุดนะครับผม shift บวกจุดเนี่ยเป็นการเพิ่มอัตราการเล่นคืออ่าเป็นการใส่คูณให้มันวิดีโอมันเร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมอันนี้เป็นการ shift บวกจุดนะครับ อ่าต่อไปนะครับอ่าใกล้หมดแล้วนะครับ shift บวกคอมมานะครับ shift บวกคอมมาคือทำให้วิดีโอมัน slow นะครับผมทำให้วิดีโอมันมันช้าลงนะครับผมแล้วก็ตัวสุดท้ายที่เราต้องรู้วันนี้อ่าเป็นตัวที่เจ็ดอ่านะครับผมอ่าเป็นตัวสุดท้ายนะครับคือกดเจ็ดนะครับกดกดหมายเลขเจ็ดในคีย์บอร์ดนะครับมันจะกรอไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวก็กลับให้ดูก่อนนะครับ นี่นะครับกดหมายเลขเจ็ดปุ๊บมันจะกรอไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอจบวิธีการสอนการใช้คีย์ลัดของ ยูทูป นะครับผมการเล่นวิดีโอบน ยูทูป นะครับผมเบื้องต้นไว้เพียงประมาณนี้นะครับผมถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมที่สำคัญครับอย่าลืมกดปุ่ม subscribe นะครับ เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่นะครับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ